ว้าว พี่มนตรีพี่มนตรียืนรออะไรคะ
อันนี้คือ ยืนรอพิซซ่า
ยืนรอพิซซ่าเหรอคะ
ที่สั่ง
สั่งที่ไหนสั่งยังไง
ครับที่สั่งที่สั่งที่ moomall ไทย voucher
อ๋อ สั่งที่ moomall เหรอคะ ผ่าน e-voucher ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายเพิ่ม
อ๋อ
อ่ามีส่วนต่างค่ะ
อ๋อมีเนาะจ่ายส่วนต่างเท่าไหร่คะ
ซื้อเมื่อกี้เกือบห้าร้อยหรือหกร้อยใช่ป่ะไปใกล้ๆไปใกล้ๆเท่าไหร่
อ่าห้าร้อยโอ้โห
อันนี้ปกติห้าร้อยสี่สิบแปดครับลดเหลือสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
สองร้อยเก้าสิบแปดบาท
นาน
จากห้าร้อยกว่าบาทเหลือสองร้อย
เออที่เหลือใช้อะไรเอ่ยจ่ายบอกสิ
ใช้อะไรจ่ายคะ
ใช้ moomall จ่ายแล้วก็จ่ายส่วนต่างเพิ่ม
เอ้ยง่ายไหมคะสั่งง่ายไหม
อ๋อ
ง่ายมากเลย
เออเห็นไหมคะ
สะดวกสบายชีวิตคนเราก็จะไม่ต้องออกจากบ้านอีกแล้ว
เย่
อ๋อ
<laughs> สุดยอดเลยนะ
กลายเป็นไปมกลายจะกลายเป็น
ทอนสองบาท
ไปเป็นมนุษย์ถ้ำ
อ่าอันนี้จากที่ไหนคะพิซซ่าฮัทเลย
เอ่อปตทคลองสี่ครับผม
ปตทคลองสี่ของพิซซ่าฮัทเลยราคาก็ปกติเนาะโอเคขอบคุณค่
ปตทคลองสี่ โอเค ขอ
ขอ
ะ
บคุณครับ
บคุณนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
ไปเราไปกินกันต่อ
เราไปกินกัน <laughs> ตามมากินกัน
<laughs> เราไปกินพิซซ่ากันต่อ
เอ มาค่ะมาค่ะ
เย้
นี่เห็นไหมคะซื้อพิซซ่าฮัท
ด้วย
ด้วยแอป moomall เย้